มันเป็นชุดกีฬาเนี่ยพี่เห็นปะ
มาเว้ยมาเว้ยมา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 
กูเล่นแบบกาแล็กซี่ได้
มา
มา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 สักลูกดิน้อง
นี่พี่หนุนมันอ่ะ
มาสักลูกดิไอ้กิมหันหน้ามา
พวกกูมาฟรีไหมสัตว์ไม่ได้มา Free Fire ถ้ากูไม่ตั้งใจเรียนเดี๋ยวแม่กูตีตายกูเห็นนะกูเลยหิวจัดอยากแดกเนื้อควายแต่กูไม่มีตังค์ซื้อเลยแดกช็อกโกพายแล้วกูไปเรียนรอดอกกูฝึกเขาจับล็อกทำไมไม่จับกูตัดหัวเกียร์กูอยากตัดทูบล็อกและหัวกูแม่งเกียร์จัดกูเห็นแล้วแทบช็อกหัวคนหรือหัวควายกูนึกว่าหัวเงาะ
มาดิมาดิมาดิ
คาบแรกกูเรียนคณิตกูเรียนสมการกูบ่นเฮียอะไรไม่รู้กูฟังและรำคาญบ่นเสร็จไม่พอนะแม่งต่อด้วยสั่งงานสั่งแม่งอยู่นั่นแหละกูนึกว่าจอมานนั่งเรียนกับครูเสร็จกูไปกินขาหมูไอสัตว์กูมีอยู่ยี่สิบแต่อยากกินของหรูขาหมูกูกินไม่อิ่มกูเลยกินจูหมูพอขามาบอกที่มึงแดกนั่นมันจูกูต่อไปกูเรียนภาษาไทยเขาสอนวรรณคดีอยู่ๆเพื่อนกูก็กรีดดังกูนึกว่าเป็นชะนีกูเดินไปตบหัวแม่งส่งไปอยู่ลพบุรีส่งเสร็จกูเตะซ้ำจับตำปูอินซีตอนนี้พักเที่ยงและสัตว์หัวกูลุกเป็นไฟทำไงกูปวดกระบาลสัตว์อยากไปจุดพักใจสาวเราบอกแม่งเดินมาอยากโดนกูแตกในกูเห็นน้ำเธอแม่งเดินอยากกับอุทกภัยแมวแคทแมทเสือเสื้อโค้ทหรือนี่โบ๊ทค้างคาวแบทและหนูคนแมนแผนที่แมปแคปนี่ปูทิ้งนี่หมูคูทีฟิตคือปลาและกูท่องแบบอาไทยเขาให้กูเกรดสี่เคล็ดลับที่ท่องได้เพราะกูไปกินบะหมี่เอาเฮียเพื่อนกูหายอ๋อแม่งเป็นติกะลีไม่มีใครรู้หรอกเว้ยของดีแม่งอยู่กับบีและโฟกูมันไหลจัดยิ่งกว่าลำธารแต่ละเริ่มคิดไม่ออกและหัวมีแต่สมการกูนึกถึงหน้าครูคณิตแล้วกูอยากตบกระบาลถ้าครูมาฟังเพลงผมขอโทษนะครับอาจารย์
จบแล้วพี่จบแล้ว
กูคิดไม่ออกกูคิดไม่ออกกูคิดไม่ออกนะไม่ได้บอกว่าคิดไม่ออกนะไอ้เหี้ยคิดไม่ออกคิดไม่ออกนะวางฮิปฮอปไว้บนที่สำคัญซะยิ่งกว่างานคณิตคิดถึงฉันไหมเวลา บี บี เอ็ม หนึ่งลอยตอนกูยังหน่อยเงินลอยก็บ่มีเอ็กซเรย์เว้ย
อย่าตายนะอย่าตายนะอย่าตายนะยู
อุ้ยเอ้า
ใครตายอ่ะ
ผมตาย
คิม คิมน้องอย่าตายดิอายุดิอายุเล่นดิ
ได้ได้ได้
ยูพี่ยูลั่นไหมพี่ยู
สวย
สวยพ่อมึงอะมึงตายไอ้สัตว์เอ้ย
ชุบชุบคิมมาชุบคนนึงชุบคนนึงโอ้คิมตายแน่
กูตายคิมกูตายคิมกดไว้น้องกดไว้อุ้มเพื่อน ไอ้ตาย